นมัสการครับปู่บุญ
นมัสการค่ะ
เจริญพรครับเจริญพร
เป็นในงวดบางหนึ่งเนี่ยผมบอกแล้วบอกว่าโอ้ลงให้มันเบิดสุโตเลขด้าม2-3ชุดนี่ลงให้เบิด ว่าสั่นถ้าก็สั่น FC ก็ถือ3ตัวน้ำแล้วผมว่าลงให้เบิดซะว่าสั่น
ปู่ว่าเลขมันสิมาให้ FC สับสนว่าเลขหลายตัวก็เลย ตัดสินใจปล่อยเขาทำหน่อยให้
เห็นบ่เนาะ
ก็ได้ให้ไปตัดออกไปให้แต่หางมัน
<laughs> เห็นบ่แต่แม่นปล่อยสุดตัว FC ถือ3 ตัวน้ำที่นั่น
ที่จริงเลขปู่มันเป็น872
ครับ
เบิ่งในความฝันมันเป็นแนวนี้ ว่าแล้วเลขก็เป็นแนวมันเคยออก872ว่าซั่นเนาะ
ครับ
ปู่ก็เลยมาตัดแต่หางมันให้ว่าเลขมันสิหลายตัว ย่าน FC สับสนนำ
ย่าน FC ซื้อหลายตัว
ซื้อหลายตัวก็เปลืองเงินอีก
ย่านว่าหลายตัวก็คือให้เลขหลายตัวอยู่ว่า
ถ้าบ่ถือ FC ก็สิว่าเลขคือหลายตัวแท้คันให้หลายตัวปานนั้นก็ถือแล้วสิว่านะ
ย่าน อยากให้ได้แขนๆมันต่อไป
ปู่คิดว่ามันสิเข้าแขนก็เลยตัดตัวนี้ให้
วันนี้ปล่อยเบิดเด้อฝันจังไดมีจังไดเว้าให้เบิดโลดเด้อปู่เด้อเพราะว่าลางเทื่อเพิ่นก็ไปพิจารณาเอาดอก FC ก็ได้
เอาตัวมากเอาเนาะบัดนี้เนาะเอา
ครับแล้ว
มักตัวใดยังซื้อตัวนั้นเอาดีกว่า
วันนี้เฮาปล่อยโลดเพิ่นมักตัวใดเพิ่นสิซื้อนำดอกมันก็บ่ถือว่าหลายตัวนี่เลข2-3หางนึงเนาะ
ที่ตัว FC อยู่
เลข3 ตัวน่ะ3ตัว2-3หางนึงเนาะ แล้วงวดนี้เป็นไดบัดนี้ปู่ฝันละไปครับ
มันสิว่าจังได๋เนาะปู่นี่มันอุกอย่างเดียวมันฝันบ่นอนบ่ฝันนี่
ห้วย
บัดยามนั่งมันฝันมันจังไดมัน
นั่งค่อยฝันถ้าเขาสั้นเฮาบ่นอนเฮานั่งอย่างเดียว
จังว่าปู่ว่านี่แหละ อุกเจ้าของอยู่เป็นหยังมันยามนั่งมันจังฝันซั่นเนาะ
โอ้ คันนอนนี่บ่ฝัน
เฮ้อ
โอ้เป็นคนพิเศษอย่างจังเลยนี่ก็เปลี่ยนสิ
ง่วงแฮงอีหลีง่วงอีหลี
คันนั่งค่อยฝัน
คือว่างานเว้าว่าซั่นจบว่างานเลขงวดก่อนเลขสิออกคืนหนึ่งคืนสุดท้าย
ครับ
นั่งบ่แม่นฝันบ่แม่นนอนฝันเด้นี่นั่ง
นั่งฝัน
สิแจ้งลุกมายามมื้อเช้าตี 3 มานั่งสมาธิ
ลุกขึ้นมานั่ง
มันดอกเป็นนิมิตมาบอกว่าเลขว่าท่านได้ซื้อตัว670นี่ล่ะว่าซั่น ห้วยว่า แต่ลงมายามมื้อเช้ามาบอกพอออกสร้างมันอยู่นี่
ครับ
โอ้ปู่บ่ได้ฝันเด้อว่าเมื่อคืนปู่ลง ปู่เห็นน่ะปู่ก็นอนลงว่าคันฝันฝันต่อลงไปนอนนั้นบ่ฝันว่าซั่นดอก มันก็อยู่คือเก่าอยู่ว่า
ครับ
จังว่ามานี่มาเมื่อคืนนี่ล่ะสดๆร้อนๆนี่ล่ะเมื่อคืน
ครับผม นั่งอีกคือเก่าฝันทันที
นั่งคือเก่านี่ล่ะ นี่ล่ะลักษณะนี่มัน คันว่าฝันก็แสดงว่าตัว
ผมสิเว้ากับ FC แนวใดเนาะนั่งฝันนี่เนาะ
ญาติโยม จังว่าน่ะปู่ก็จักสิว่าจังไดมันเป็นนิมิตบ่
มันเปลี่ยนจังไดเอาลองเว้าสู่ฟังดูปู่
หรือจังใด ปู่ก็นั่งอยู่ซื่อนี่แหละนั่งสมาธิธรรมดานี่ อ้าว ก็ เป็นก็คือจังเฮาคือเฮาฝันนี่พวกความเป็นจริงคือจังเฮาฝันจังซี่ล่ะ
คือฝัน
ก็คือฝันก็คือเขาก็โผล่ขึ้นมาเฮาบอกเฮาปั๊บโลด
เลขนะ
เลข
คือได้ง่ายได้แต่ว่าสิได้คือต่องวดเลยตัวนี้เนาะมันขึ้นวันพระบ่
19เด้อว่าซั่น
19
19เด้อว่า19เด้อว่า
ตัวเดียวเลยบ่งวดนี้
ครับ มันกันสิว่าฝันก็สิว่าบ่ฝันเป็นจังได๋จังว่านี่แหละแล้วปู่ว่าอยู่นี่
คัน สิว่าฝันมันสิแม่นหรือแนวใดติ
ครับ
ก็เว้าจังซี่แหล้วก็เว้าซื่อแล้วดิปู่เว้าถูกแล้วปู่เว้าซื่อแล้วนี่
สิบอก FC ว่าจังได มันบ่แม่นฝันคันโยมว่าฝันแม่นก็บ่แม่นฝันแม่นเป็นเลขนิมิตบ่ได้จังไดหรือเลขภูมิเพิ่นให้บ่
แล้วมันเป็นน้ำหยังติ
ปู่เงือดอยู่แล้วปู่อุกงกุมยามนอนคือบ่ฝันว่า
มันลุกขึ้นมานั่งค่อยเห็น
ลุกขึ้นมานั่งเนี่ยจังฝัน
ค่อยได้ยินค่อย
มันเป็นจังซี่มันตั้งแต่งวด
เฮาเหลียวในหันน่ะในฝันนั่งเนี่ย เฮาเห็นเป็นโตบ่หรือมีคนเป็นเสียงมาบอกจังซี่บ่ปู่
เป็นเสียง
เป็นเสียง
หลายแต่เป็นเสียงมาบอกแน่นี่
โอ้
ปู่นี่บ่ค่อยเห็นเด็กเขาเขียนเป็นตัวให้จักเทื่อเด้
บ่
บ่ค่อยเห็น คันเคยเห็นมาเป็นตัวก็ว่ามันบ่เข้านะ
มีแต่ได้ยินแต่เสียง
คันมาซิบใส่หูนี่มันเข้า
บ่
สังเกตมาหลายเทื่อล่ะ สังเกตแต่เรียกงวดพู้นแต่เก่าๆพุ่นมา
ครับผม
ตอนนั้นคือกันก็มันก็ซิบใส่หูบอกเก่าๆ
คันเป็นจังซี่ปู่เด้อสิบอก
กับ 09มีสองเทื่อตอนนั้น09ก็บ่บอกใส่หู
โอ้บ่
จำได้อยู่
ครับ
ก็บ่ค่อยเชื่อมันว่ามันจิตเจ้าของมันหลอนเจ้าของบ่นั่งอยู่
ครับ
มันสังเกตเบิ่งแล้วมันออกเลขออก
ครับผม บัดนี้เอาจังซี่
ว่า เอา
ปู่มักฟังธรรมมงธรรมาบ่
ก็ฟังน่ะเนาะ
ยาม ฟังบ่
ฟัง
บัดนี้จะใส่หูฟังอุดหูเด้อยามเขาเจ้ามากระซิบตอนปู่สิ นั่นเนี่ยบ่ได้ยินเด้คันเฮาค่าฟังธรรมะอยู่นี่บ่ได้ยินที่เสียง
โอ
ยามนั้นน่ะมื้อนี้สิเอาเลขดอกเว้ยว่าซั่นเอาเซาเว้าออกจากหูซะก่อน
้ <laughs> บ่ ก็ตอนนั่งสมาธิก็บ่ใส่แล้วเนาะ
บ่
บ่ใส่ตอนนั่งสมาธิ
เป็นไดซ้ำงวดนี้นี่คันเป็นลักษณะนี้ปู่มั่นใจบ่ฮือจังได คือบ่หั่นนะนี่ถ้าเบิ่งจังก่อนบ่ฮือใดเด้อปู่
ถ้าเบิ่งซะก่อนซั่นแหละ แต่ว่าพื้นเลขปู่มัน มีเลขตัวหนึ่งอยู่
ครับ
มีเลขให้ตัวหนึ่งแต่ว่ามันบ่แม่นมันบ่ตรงกับเลขกัน แต่เป็นหลักเดียวกันอยู่
เอ้าก็ยังว่าแบบบอกเบิดสุโตโลดอย่าไปกักไว้ยังว่า
มันสูตรเลขวิ่ง สูตรเลขวิ่งมัน แต่มันเข้ากันคือเลขหนึ่งอยู่เข้ากันอยู่
บ่
เข้าเลขหนึ่งอยู่
ตัวใดล่ะปู่
มันเลขปูมันเป็นเลข17
17
แม่น
เลขนั่งฝันนี่19
เลขนั่งฝันนี่19
โอ้เลขสูตรปูน่ะ17 น่ะเอาเขียนเขียนเขียนลงไป
17
เพื่อสิทอดมือเลขออกก็สิบ่ได้เต็มหน้ากระดาษอยู่บ่เติมกันไป
เป็นหนึ่งได้เต็มอยู่หรอกคือสิได้อยู่ เพราะว่าเลขคืองวดก่อนเลขมันเป็น781เลข3ตัวที่ปูว่ามันมาเป็น713บ่เป็น 78เป็น7ไอ้เลข8เป็นเลข3บ่ลุงว่าไอ้ปูว่าน่ะมันไอ้
ครับผม ครับผม ครับผม
มันงวดนี้มันเป็นเลข670เลข3ตัวเลข 0นั่นแต่ว่ามันบ่มา3ตัวทุกเทื่อ
งวดดิ โอ้มันความหมายมันบ่ใครเข้าสามตัว
คือว่าหันมันก็สิมาแต่ 7กับ 8แม่น
งวดวันหนึ่งถือว่าฟุกวันต่อไป
มั่วว่าหันมันก็ซ้ำฟุกหั่นน่ะมันเอาความฝันมาใส่เอาที่เฮา
ครับผม ครับผม
ดึงเอาจาก เคยนิมิตแนวนี่มันออกจังซี่เอา
ครับผม
ที่จริงเลขมันเป็นเลข71 718 781บัดนี้
ครับ
ตั้งแต่งวดนี้คือกัน453น่ะมัน
ครับ
450เอ้ยแม่น458เป็น 453มันสิหายไปตัวหนึ่งอยู่มาเป็น78นี่มันเป็นเนี่ย782มาหัน
ครับ ครับ
งวดนี้มันเป็น670
ครับ
ตัวไหนมันสิหายเท่านั้นล่ะ บ่6หายก็แม่น0หายแม่น
วันนี้เอาสามตัวนำบ่ปู670บ่
3ตัวว่ะ3ตัวมันบ่มา670 หรอก
เนี่ย 18 18มาใส่นี่
17เลขอันนั้นมันเป็น17ก็ญาติโยมก็ คือจัง FC มันสิซื้ออะไรก็ซื้อได้อยู่หรอก17 18 19ไปจังซี่
ครับ
เพราะว่ามัน
เอาเขียนโลดเลขสามตัวตัวใดกับปู ถ้าเทียมเข้าอีกงวดนี้นะ
เลข มันเป็น670
670เนาะ
670ปู่ว่าสิตัดมันเป็น671ไปได้เลย
เนี่ย
มันบ่ค่อยมา3ตัว มันสิเพี้ยนอยู่ตัวหนึ่งนี่สุดท้ายตัวสุดท้ายมันจะมาเปลี่ยน
ครับผม เอากันศูนย์มากับหนึ่งมาทำตัวมันนำ
จังว่าปู่ว่า นี่ล่ะจังว่าปู่ว่าเลขปู่มันเป็น17ปู่จังว่าปู่ว่า
ครับ
นี่ล่ะ670เฮาเพื่อไปโลด70กับ70กับ17นี่ล่ะ
ครับ
07 17นี่ มันมีสิทธิ์
ครับผม
แล้วก็เลข3ตัวนี่ไว้ใช้ได้ซ้ำมาแท้2ตัว
ครับผม
คือ2ตัวบ่ขาดด้วยล่ะ
ครับ
ต้องมาจนได้
มาแท้มาบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเนาะปูเนาะ
ครับภายในนี้มาแท้แน่นอน ข้างบนนี่ล่ะโลด
670นี่เนาะปูเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขไอ้นั่งฝันนี่
แน่นอน
มั่นใจบ่บัดนี้
เลขนั่งได้นี่คือ1เก่า
19มั่นใจบ่นี่ปูมั่นใจบ่
กันถ้าเป็นจังซี่กันค่านั่งกันมันเป็นคือจังพายกระซิบแบบนี้ แม่นกว่าฝัน
แม่นก็ฝันอีก
แม่นกว่าฝัน
นั่นเห็นบ่ให้ความหวังอีกแล้วเปียงเขาอยู่เราอีกแล้วนี่บัดนี้
ตัวนี้แม่นกว่าฝัน ปู่มั่นใจกว่าฝัน
ครับผมเอา
เพราะว่าฝันนี่มันหลง
คันมั่นใจก็เอาจังซี่ตัว
ฝันนี่ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาหลงซ้ำจักมันฝันหยังแต่ก็นั่งได้นี่ มันสิจำได้
ครับ
กลับลงไปนอนว่าจะนอนต่อกันนะมันฝันอยู่บ่มันบ่แม่นบ่ฝันคือเก่านอนลงไปนอนก็มันบ่ฝันบัดนี้
ครับผม
มันก็สิจำได้แต่คำที่เขามาบอกเฮาตอนเฮานั่งเท่านั้นเอง
ครับผม
เป็นจังซี่
เอามันสิเป็นตัวใดก็ให้มันเปลี่ยนท่านตะปูว่าแต่ให้เป็นอยู่ในนี้
แม่น
ให้เป็นอยู่ใน6 7 0 1 9 0 9 1 8 1 7จังซี้
แม่นอยู่
ก็ให้มันเปลี่ยนอยู่ในนี้ล่ะ
นี่ล่ะ เอาพิจารณาจังซี่เบิ่งก่อน
ครับผมครับ
เดี๋ยวฮอดมื้อปู่สิตัดให้
ครับผม
ให้มันใกล้มื้อออกหมดละสิตัดให้อยู่
เจ้ามือเจ้าเว้นเนาะ
สิตัดให้จุด เอาจักชุดน้อยๆโลด
โอ้เอาจักมือใดปู่เอาจักมือใดเฮา
พุ่นละเอาใกล้ๆมื้อก่อนให้มันใกล้ๆมื้อก่อน
ครับผม
มื้อนี้กำลังวันที่เท่าไหร่10 10แล้วบ่
เก้า 19จ้ะ
มื้อนี้19ครับผมมื้ออื่น 20
19 19 19 มันก็ยังหลายมื้ออยู่ดอก
ครับ ครับ
เดี๋ยวให้ปู่เบิ่งนั่งเบิ่งอีกก่อน ว่าถ้ามัน ว่าถ้าภูมิเพิ่นมาบอก
ปฏิญาณเปลี่ยนจังบุญเนาะปู่เนาะ
ก็ว่ามีเปลี่ยน
ครับผม
แต่ส่วนมากเลขกันมันมาแล้วมันบ่ค่อยเปลี่ยนดอกนอกจากเขาจะมาบอกเพิ่มเฮาเท่านั้นแหละ
ครับผม เอา
เอาตามนี้ละ
ครับผมบัดรบกวนปู่ซ้ำนี่เอาขอบคุณปู่หลายๆครับผมขอบคุณปู่ครับ
เจริญพรเจริญพร
สาธุ